นะครับตอนนี้เราจะไปหา ท่านเจ้าคุณนะครับบอสมาถึง ท่านเจ้าคุณเอ่อ รองคณะท่านเจ้าจังหวัดแล้วนะครับ โอเคว่าเชิญเลยครับ ได้ละบอสลูกแก้วเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ บอสบอสบินกี่โมง บ่ายโมงเท่าไหร่
เรียกขึ้นเครื่องเที่ยงครึ่ง
หึ
เรียกขึ้นเครื่องเที่ยงครึ่ง
ได้แล้ว สามสิบนาทีเหรอ ทันอยู่เนาะ
รถท่าเริ่มแจก
ยังรอบอสอยู่ยังไง ใครไปกล้าทำก่อนนะ
กินทั้งฐานก่อน
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพบท่านแป๊บเดียวพบท่านแป๊บเดียวแล้วก็เราไปไปแจกทานเลย เพราะว่าพี่ๆเขาก็คงมันเที่ยงจะเที่ยงแล้วคงหิวแหละ โอ้คนมา เยอะมากนะครับ คนมาเยอะมากนะโอ้โหเต็มเลย ครับ
นี่ห้องทีมงานเรายังไม่เข้าใกล้
จะไม่ได้ก็ก็รอก่อน ตอนนี้เรารอก่อน
เดี๋ยวเราเข้ากลับ รู้สึกว่าคนเริ่มบางแล้ว
ใช่ครับ ครับแล้วก็จะไปแจกทานไปเลยเพราะว่าบอสบินเที่ยงครึ่ง
ใช่ไหม
กลัวไม่ทัน
เอาเข้าไปเลยก็ได้มั้ง
ครับ ไปก่อนโอ้
เขาดีเพราะเขาดีของขึ้นคนหลายนะเมื่อกี้ว่ามัน
แล้วซ้อม
สอบเนาะ
มื่อนี้โดนแน่เลย
มันจะบินโอเค
บินย่ำไหนเอาโมง
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน แจกก้อนก็ได้
แต่ก่อน
บอสจะบินรีบบิน ก็เลยต้องรอนิดนึง โอ้ โอ้ ท่านเจ้าคุณนั่งอยู่ข้างในนะครับ ขอขออนุญาตปิดเสียงนะครับ